ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show อีกช่วงหนึ่งของเรา ซึ่งผมอยากให้ท่านดูตรงนี้มาก ๆ หลาย ๆ คนพูดกันว่าปีนี้เป็นปีที่ทัฟมาก ๆ ปีที่ยากมาก ๆ ปีที่แย่มาก ๆ เราจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จได้ มันไม่มีทางหรอก มันต้องยากมาก มันต้องอย่างง้นอย่างนี้ ไม่จริงฮะ มันอยู่ที่ว่าท่านทำอะไรและท่านตั้งใจแค่ไหน และในทุก ๆ การกระทำต้องมีการเริ่มต้นครับ ถ้าท่านไม่เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ ท่านจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ ท่านจะเริ่มต้นเมื่อฟ้ามันใสหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเหรอ วันนั้นเมื่อไหร่มันจะมาถึง เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำไม่ได้ก็ต้องคิด การที่เรารู้จักคิด รู้จักพูด รู้จักทำจึงมีค่าเสมอ และเรารู้จัก3ตัวนี้ให้ดีนะครับ คิดพูดทำเราต้องรู้ว่าเวลาไหนควรทำอะไร ผมมีคนสองคนอยากให้ท่านผู้ชมได้ดู ได้เห็นเป็นตัวอย่าง เด็กหนุ่มๆสองคนเลยท่านผู้ชม ปัจจุบันเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ทดแทนอาหารแล้ว ดังเด็กมากๆเลย แต่เขาคิดครับ คิดมานาน แล้วเขาพูดกัน แล้วเขาร่วมกันทำประสบความสำเร็จออกมาอย่างที่ท่านจะได้ดูวันนี้ว่า คนเราเนี่ยขออย่างเดียวครับ ขอว่ามันต้องทำแต่ตอนนั้นนะต้องทำอะไร ต้องคิดต้องพูดหรือต้องทำลงมือจริง ๆ ผมอยากให้ท่านผู้ชมพบกับสองคนนี้ ผมขอเรียกชื่อเล่นเขาง่ายๆเดี๋ยวให้เขามาแนะนำตัวเองในรายการเพราะผมชอบเรียกเขาแบบนี้มาก ผมชอบเรียกเขาว่าวินโดว์กับเอ็ดดี้วินโดว์กับเอ็ดดี้มันเป็นอะไรที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย คนสองคนซึ่งแตกต่างกันจริง ๆ แต่ตอนนี้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ซึ่งยอดเยี่ยมมากๆ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับวินโดว์และเอ็ดดี้ครับ สวัสดีลูก สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาก
ดีใจนะ ดีใจที่ในที่สุดเธอได้มานั่งเก้าอี้ตัวนี้
ครับสวัสดีครับ
นั่ง เลย นั่งทั้งคู่เลย
ก็ต้องสวัสดีทางบ้าน
นะครับสวัสดี
<laughs> ครับ
ครับ
ทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมไม่เป็นไรลูก เอาจริง ๆ เลยนะ
ครับ
อารู้สึกอย่างนั้นจริงๆอารู้สึกว่าเธอสองคนมีความแตกต่างกันมากๆ และตอนนี้เธอทำผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์ทดแทนอาหารชื่อว่า
ใช่ครับ เรนาต้าอัลตรามีครับ
เรนาต้าอัลตามีแต่ก่อนมันจะมาถึงเรนาต้าอัลตามีมันมีชีวิตและประวัติความเป็นมา
ครับ
คนยังไม่รู้จักเธอเราอยากให้ได้รู้จักกันก่อนว่าสองคนนี้แตกต่างกันอย่างฟ้ากับเหวยังไง เอาที่ใครก่อนดี
ผมก่อนก็ได้ครับ
เราชื่อ
นะครับ วินโดว์ครับเอกวรัทพันธ์นพกุลชัยทัศน์ครับ
ครับเราเป็นยังไงเป็นคนยังไงอะไรยังไง
โอ้ถ้าให้เล่าคือผมก็เหมือน คนทั่วไปคือเราอยากประสบความสำเร็จอะครับอาต๋อยเราอยากมีรายได้ที่ดีเราอยากมีการเติบโตที่ดีแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดมากมาย
เราเรียนหนังสือเป็นไง
คือเนี่ยแหละครับมันต้องย้อนไปตั้งแต่ <laughs> มันต้องย้อนไปตั้งแต่ตอนเรียนเลยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเขาก็คงอยากให้ลูกๆของเขาเนี่ยคือเรียนดีๆใช่ไหมครับจะได้แบบมีงานดีๆทำแต่ส่วนตัวผมมันดันไม่ได้ตั้งแต่เรียนดีๆนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
<laughs> ใช่ใช่ตอนเรียนเนี่ยเรียนไปพร้อมเพื่อนแต่ตอนออกมาเนี่ยออกพร้อมแพทย์คือใช้เวลา6 ปีอะต่อย
อ๋อเหรอ
อยู่ในมหาลัยใช่ตัวผมอะใช้เวลาอยู่ในมหาลัย6 ปีคือไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ครับ
อุยตาย
ใช่
6 ปีแล้วพูดแค่ภาษาเอาแบบง่ายๆได้ไหม
ใช่ใช่ ง่ายๆเลยครับ
คือห่วยว่างั้นนะ ห่วยมาก
<laughs> ใช่เกเรไม่ตั้งใจเรียนเลยไม่ตั้งใจเรียนเลยผมไม่ตั้งใจเรียนเลย
ไม่ตั้งใจเกเร เกเรเลยอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ตอนนี้ผม34ครับปีนี้ 34
34 อ่ะนะเอาตรงนี้ก่อนนะไม่ตั้งใจเลยไม่มีความสนใจในการเรียนเลยเกเรเรียนตั้ง6
โอเคโอเค
ปี
ครับ
ในขณะที่พอเป็นเอ็ดดี้ชื่อจริงอะไรครับ
ชื่อเอศราครับไกรพัฒพงศ์ครับ
ครับเป็นคนยังไง
คือผมอาจจะแตกต่างกับโด้พอสมควร
เออเออ
คือผมเป็นแบบเด็กเรียนมากครับอาต๋อย
เออ
คือแบบตั้งใจเรียนมาโดยตลอดแบบโอ้โหเกรดเฉลี่ย 4.00 มาโดยตลอดเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเรียนจนจบอะไร
เรียนจบ Food Science ครับก็คือวิทยาศาสตร์การอาหารและเทคโนโลยีการอาหารครับ
อ๋อ จาก
มหาวิทยาลัยมหิดลอินเตอร์ครับ
อินเตอร์ด้วย
ใช่ครับ
คือตั้งใจจริงๆเลยเป็นเด็กที่ตั้งใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่
ตอนนี้ 34 เท่ากันครับ
เท่ากันเลยครับ
เท่ากัน2คน
ใช่ครับ
รุ่นเดียวกัน
34เท่ากันนะท่านผู้ชมครับแล้วอยู่ดีๆไอ้คนหนึ่งซึ่งมันไม่ตั้งใจเรียนเลยอย่างเงี้ยแต่ไอ้คนที่ตั้งใจเรียนมากๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
รุ่นเดียวกัน
มันมารู้จักกันได้ยังไง
ต้องเล่าแบบนี้ก่อนว่าหลังจากที่ผมไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยคือเราเหมือนรู้ตัวแล้ว
เออ เออ
ว่าวันนี้ถ้าเราเดินตามทางเหมือนคนปกติเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถประสบความสำเร็จในเส้นทางเหมือนคนปกติได้
เออ
เราก็เลยพยายามหาหลายๆอย่างมาทำตั้งแต่ตอนเรียนเลยอะต่อย
เออเออ
ใช่ก็คือ ขายตรงก็เคยไปขายนะครับ
อืม
ในวันนั้นเริ่มต้นขายอาหารก็เคยขาย
เออ
ลองเอาเงินไปลองลงทุนอะไรศึกษาหาความรู้ก็เคยไปทำ
อืม
แต่สุดท้ายคือคาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จ
อ่า
แต่สุดท้ายก็คือ ไม่รอด
ไม่รอด
มีหนี้ก้อนโตเหมือนกันตั้งแต่มหาลัยเลย
ตั้งแต่มหาวิทยาลัยเลย
ตั้งแต่มหาลัยเลยครับ
แต่ผมชอบคำเมื่อกี้มากมันสะดุดใจผมมาก เราต้องรู้ตัวก่อน
<laughs> ใช่ครับ
เขารู้ตัวว่าถ้าเกิดเขาเป็นอยู่อย่างนี้อย่างนี้ไม่รอดแน่ๆ
ไม่รอดแน่ๆครับไม่รอดแน่ๆใช่
ไม่รอดแน่ๆก็เลยพยายามแล้ว แต่ไอ้พยายามแล้วแท้ๆก็ยังไม่รอดอยู่ดี
ไม่ รอดยังไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดี
แล้วมาเจอกับเขาได้ยังไง
คือผมเจอเอ็ดดี้เนี่ยในเส้นทางของการขายในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารณวันนั้นก็เป็นหนึ่งธุรกิจที่ผมทำพยายามหาทำเป็นขายตรงนะวันนั้น
ขายตรงหรือขายอะไรยังไง อ๋อขายตรงทั้งคู่เธอขายตรง
ใช่ครับ
ใช่คือเคยทำ
ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ขายตรงมาด้วยกันทั้งคู่ณวันนั้น
อ๋อแล้ว ผลิตภัณฑ์เดียวกันอยู่ทีมเดียวกัน
ใช่คือเป็นทีมเดียวกันเลย
เหรอ
ใช่
เธอพบว่าเขาเป็นคนยังไง
คือ จริงๆแล้วเนี่ย <clears throat> คือตอนแรกที่ผมรู้จักเขาเนี่ยเขาเป็นคนแบบเป็นคนตลกครับอาต๋อยคือแบบ
เออเออ
ด้วยชีวิตของเขาอะคือเฮ้ยเขาเป็นคนที่แบบเรียนไม่เก่งอย่างงู้นอย่างนี้อะแต่ผมก็สัมผัสได้ว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่แบบสู้ชีวิต
เออ เออ
คือสู้ชีวิตแบบไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆมากเลยครับ
เออเออเออ
คือแบบถ้าถามผมนะตลอด6พอเรารู้จักกันแล้วปุ๊บอะผมก็มีโอกาสได้ทำงานกับเขาว่าโอเคถ้าเกิดคนแบบนี้นะตอนแรกนะคนแบบนี้ทำได้ผมว่าผมก็น่าจะพอทำได้ในวันแรกที่คิดอย่างนี้ใช่ใช่
<laughs> วันแรกเป็นอย่างนั้นนะ
เหรอ
ใช่แต่พอรู้จักกันทำงานกันไปเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่นะคือเขาเป็นคนหนึ่งที่อาจจะดูเหมือนเรียนไม่เก่งแต่ในการทำงานเขาเก่งมากครับ
เออ
ในความคิดผม
นี่ที่สำคัญมากนะ
ใช่ครับ
เมื่อเราอ่อนอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเราต้องแข็งให้ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านผู้ชมฮะเขารู้จักกันมาแบบนี้ไอ้นี่ก็มองว่าไอ้นี่เก่งจริงๆเลยเรียนเก่งๆมัน
ใช่ คือเรียนเผื่อผมไปด้วยเลยอ่ะ
เรียนเผื่อเรียนเผื่อไม่พอมันมีวิชาการมันมีอย่างง้นอย่างนี้ในขณะที่เราไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เราแม่ลุกทูบไปจึ๊กจึ๊กจึ๊ก วันหนึ่งมาถึงท่านผู้ชมวันที่ วินโดว์เขานั่งคิดว่าถ้าชีวิตเขาอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆชีวิตเขาจะเป็นยังไงถ้ามีแฟนจะมีแบบไหน ครอบครัวจะเป็นยังไงแล้วพ่อแม่พี่น้องจะอยู่กินยังไง อันนั้นคิดตอนดึกนะท่านผู้ชมกี่โมงประมาณ
ประมาณแบบช่วงที่เราอยู่กับตัวเองได้ดีที่สุดนี่สัก5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับนอนไม่หลับ
ท่านผู้ชม ผมชอบมากเลย สองคนนี้อยู่คอนโดเดียวกันนะครับผมเล่าก่อนว่าอยู่คอนโดเดียวกันไอ้5 ทุ่มเที่ยงคืนที่นั่งคิดอยู่นั้นว่านอนไม่หลับแล้วก็คิดว่าไงวะอย่ากันนั้นเลย เราจะต้องทำงานที่เป็นของเราเอง ไอ้เด็กคนนึงตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้นที่คิด
28ตอนนั้นช่วง 28
28คือ 6 ปีที่แล้วนะ6 ปี
ใช่ครับประมาณ 5-6
ใช่ครับ
นั่งคิดนั่นแหละ5
ปีที่แล้ว
ทุ่มเที่ยงคืนไม่คิดเปล่าคิดแล้ว
ชวนเพื่อนมาด้วย
โทรไปเรียกไอ้นี่
ใช่เพราะอยู่ชั้นบนผ่านผมไป2ชั้นผมอยู่ชั้น29เขาอยู่ชั้น31
ใช่ครับ
จะเที่ยงคืนอยู่แล้วโทรไปเรียก
ใช่ครับใช่ครับ
และไอ้นี่คิดไงให้อยู่ดีโดมาเรียก
คือตอนนั้นเนี่ยแบบใส่ชุดนอนแล้วอะครับแบบชุดบาสบ็อกเซอร์
เออเออ
ใส่แว่นแบบทุกอย่างคือแบบเตรียมนอนครับโน่ก็โทรมาเอ้ยลงมาคุยกันหน่อย
เออ เออ
ตอนแรกผมไม่ได้คิดมากเพราะว่าก็อ่ะก็เพื่อนเรียก
เออเออก็ลงมา
แล้วก็เออก็ได้ก็คุยกันก็ได้
นึกว่าจริงๆนึกว่ามันอกหักก็บอกก็ไม่รู้
ใช่ครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะคุยอะไรแต่ว่าในวันนั้นคือผมก็คิดว่าเออก็เพื่อนเรียกผมก็ไม่ได้คิดมากก็เลยลงไปหา
เธอคุยว่า
คือผมก็บอกว่าวันนี้ผมกำลังจะเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างใหม่ คือเราอาจจะได้ใช้ประสบการณ์ที่เราเคยทำมาคือเราเคยขายของเคยอะไรมาแต่วันนี้เราอยากจะเริ่มต้นธุรกิจในรูปแบบของเราเอง
เออ
ในวิถีทางของเราเอง
ครับ
แล้ววันนี้ผมก็เชื่อว่าเอ็ดดี้เนี่ยจะเป็น partner ที่ดีสำหรับผมอยากจะชวนเดินไปด้วยกัน
เดินไปด้วยกัน
ใช่
ด้วยการลงทุนสักเท่าไหร่
บอกได้ใช่ไหมครับคือพูดเลยนะว่าวันนั้นทั้งเนื้อทั้งตัวรวมกันนะ
ได้ดิ
3-4 แสนบาท
3-4 แสนบาท แต่รวมกันหมดแล้วนะ
รวมกันหมดแล้ว
รวมกันหมดแล้ว
ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วนะ
ใช่
ได้แค่นั้นอ่ะ
ใช่ครับ
ขอยืมภรรยาด้วย
เออ
ตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานนะ
เออเออ
ตั้งใจอยากจะเปลี่ยนแปลงเพื่ออยากจะขอเขาแต่งงาน
เออ
แต่ก็ยืมเงิน
แต่ไปยืมเงิน
ไป
เขา
เขา
ยืมเงินแฟนไปยืม
มาด้วย มาทำธุรกิจ
ด้วย
เพราะว่าถ้าสำเร็จแล้วจะได้ไปขอเขาแต่งงานเป็นไง
เออ เออเด็ดเด็ด ไอเราก็เอาเขาด้วย
ใช่ครับผมก็ตอบ
ทำไมเอาอ่ะ
คือจริงๆแล้วอะอย่างที่ผมบอกไปผมอะไม่ได้แบบว่าเชื่อคนง่ายหรืออะไรนะครับแต่ผมไม่ได้ตัดสินจากสิ่งที่เขาอะบอกผมในวันนั้น
อืม อืม
แต่ผมตัดสินจากสิ่งที่เขาเป็นน่ะในตลอด7
เออ
6 7ปีที่เราอยู่ด้วยกันนะครับ
เออ
ทำให้ผมรู้ว่าเขาจริงๆเขาเป็นคนยังไงแล้วผมรู้ว่าเฮ้ยพอเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาสิ่งหนึ่งคือเขาไม่เคยทิ้งใครผมว่านี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับเพราะว่าถ้าเราจะเลือกหุ้นส่วนสักคนหนึ่งอะ
เออ เออ
อาต่อยผมก็อยากจะเลือกหุ้นส่วนที่เขาแบบไม่ว่าจะสถานการณ์เป็นแบบไหนอะเราก็ต้องแบบไม่ทิ้งกันเราต้องไปข้างหน้าด้วยกัน
อ๋อแสดงว่าในทีมเขาอุ้มทีมเขาด้วยเขาช่วยเหลือทีมเขาเราเห็นกันอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเขาไม่เคยทิ้งใครนี่แหละผมว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับ
อ๋อ สองคนนี้เริ่มกันทำงานด้วยเงิน 3-4 แสนบาทที่คนหนึ่งไปยืมแฟนตัวเองมาที่คิดว่าจะแต่งงานด้วยเนี่ยนะ แล้วก็เอามาทำท่านผู้ชม ผลิตภัณฑ์ตัวแรกผมขอไม่เอ่ยชื่อนะฮะไม่เอ่ยชื่อขายได้ไหม
คือก็เขาขายได้นะครับในวันแรกคือตอนแรกตอนซื้อมานะวันแรกอะความรู้สึกคือยังไม่มั่นใจเลย
เออ เออ
ไม่รู้จะขายใคร
เออ
แต่เราก็เชื่อว่าในสิ่งที่เราทำมาตลอดแบบ5 6 7 ปีประสบการณ์ที่เรามีอะ
เออ
เราจะลองงัดสิ่งที่เรามีออกมาทั้งหมดเนี่ยลองขายให้ได้เต็มที่
อืม
เออ
คือเดือนแรกก็ขายได้นะครับขายได้ไปประมาณสัก 1,000 กล่องได้เดือนแรก
เออโอ้ดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจดีใจมาก
ปันผลที่ได้กลับมาครับต่อยถล่มทลายใช้หมดประมาณ2,000 บาทถ้วน <laughs> ถ้วน
แบ่งกันหมายถึงว่าคนละ
ใช่
2-3 พันบาทนะเดือนแรก
อ๋อคนละ
ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าเราก็ต้องเอาเงินไปต่อ
เพราะ
ต่อยอดต่อยอด
ยอดของธุรกิจ
อาใช่ครับ
ต่อยอด
<laughs> ได้เงินเดือนแรกกลับมาคนละแบบ
ใช่ครับ
2-3 พันบาทแต่ก็คือดีใจไงแต่ต่อ
2,000บาทใช่
เออ
อย่างน้อยคือไม่ขาดทุน
ไม่ขาดทุน <laughs> นั่นคือตัวแรกที่
ใช่ครับ
ทำอยู่อย่างนั้นนานเท่าไหร่
ตัวแรกเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณแบบเกือบเกือบปีนะครับก่อน
สู้กันมาตลอด
ใช่ครับใช่ครับ
โดยไม่มีพรีเซนเตอร์ในการขาย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
แล้วขายอะไรอ่ะ
คือผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราขายความจริงอ่ะ คือ
โอ้โห
คือ
อันนี้เท่เลย
คือสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าขายคุณภาพของสินค้าจริงๆ
เออ
เพราะเราเชื่อว่าถ้าเขาแบบใช้ดีแล้วเขาก็จะบอกต่อกัน
ใช่ครับ
เออ
ส่วนตัวผมเนี่ยผมเนื่องจากผมเรียนทางด้าน Food Science มาใช่ไหมครับเราก็ต้องมีโอกาสใช่เราก็ต้องมีโอกาสดูผลิตภัณฑ์ดูสูตรดูเฮ้ยแล้วออกมามันจะเป็นยังไงมันจะถูกต้องไหมมันจะเห็นผลไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่เอาของจริง อืม เออ
ซึ่งพอเราดูแล้วว่าเบื้องต้นเนี่ยตามหลักวิทยาศาสตร์โอเค
เออ
เราก็ต้องมาลองกินเองใช่ไหมครับใช่
<laughs> กินเองเหรอ
ใช่ลองกินเองก่อนอย่างแรก
ใช่ทุกตัวนี่คือเราใช้เองเราทานเองหมดเลย
แล้วให้แฟนทานด้วยป่ะ
ทานให้
ใช่ครับ
ทาน
ครอบครัวทานให้ทุกคนรอบๆตัวทานหมดเลย
ใช่พ่อคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยครับให้ทุกคนทานหมดเลยครับคือผมรู้สึกว่าผมประทับใจอย่างหนึ่งนะครับก็คือไม่ได้ในฐานะคนผลิตหรือคนขายแต่เราประทับใจอะในฐานะผู้บริโภคหนึ่งคนเหมือนกันเพราะเราก็กินเองแล้วเราก็เห็นผลกับตัวเองแบบนี้ครับ
อ่า อ๋อ ท่านผู้ชมดูดีๆนะฮะผมพูดเป็นข้อๆหนึ่งรู้จักตัวเองซะก่อนรู้จักตัวเองซะก่อนสองขายอะไรขายความจริงสาม อย่าหยุดอยู่แค่นั้นพัฒนาต่อพัฒนา
ครับ
จากตัวเดียวกลายเป็น
ตอนนี้เรามีสินค้าทั้งหมด4ตัวครับ
4ตัว
ตัวนี้นี่ภูมิใจนำเสนอมาก ใช่เพราะว่ามันยากมากเลยนะครับอาต่อยกว่าที่เราจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมามันเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร
ทดแทนมื้ออาหาร
ทดแทนมื้ออาหารในที่นี้คือ อย่าสับสนกับคำว่าเวย์โปรตีนหรือว่าอะไรก็ตามนะครับมันคือทดแทนเลยเราสามารถทานแทนข้าวได้เลย
อืม พูดเล่นนะ
เรื่องจริงครับคืออันนี้ให้เอ็ด
เรื่องจริงครับ
เรียกมันผ่านไอกระบวนการของเดี๋ยวของกฎหมายอะไรผ่านทุกอย่างหรือเปล่าเนี่ย
ดี้ดีกว่า ต้อง
ใช่ครับ
เรียบร้อยสามารถขึ้นทะเบียนกับอย.ได้ว่าเราเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารอยู่ในหมวดของอาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก
ใช่ครับแล้วเราเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรกด้วยที่ผ่านนะครับในเรื่องของอย.ตรงนี้ครับ
โอ้โห
ใช่แล้วครับ
ใครคิดเนี่ย
โอ้
เขาร่วมกันเนาะ
อันนี้ร่วมกันแต่ว่าต้องขอขอบคุณนะครับ เขาเรียกว่า partner ที่สำคัญของเราก็คือโรงงาน Brother Global ที่เขาเนี่ยทำในเรื่องของการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพให้กับเราและยังเป็นที่ปรึกษาให้กับเราด้วยคือหลายๆช่วงที่มีปัญหานี่ถ้าถามผมนี่คือถ้าไม่มีโรงงาน
ให้กับเรา
Brother Global นี่การจะผ่านอะไรมาเนี่ยก็ไม่ง่ายเลยครับอาต๋อย
คุณทำผลิตภัณฑ์ทดแทนอาหารร่วมกันคิดหลายๆกันคิดเนี่ย คุณทำงานกันมา6 ปีเต็มๆ
ครับ
คุณทะเลาะกันบ้างวะ
โอ้ เอายังไงดีคำว่าทะเลาะคืออะไรอะต่อยทะเลาะหมายความว่าต้องสองคนทะเลาะกัน แต่สำหรับผมผมคิดว่ามันไม่ใช่การทะเลาะมันเป็นการรับฟังกันมากกว่า มันเป็นการรับฟังผมเชื่อแบบนี้อะต่อยสมมุติเราจะไปสยาม เราก็เดินเดินไปก็ถึงนะครับ
ใช่ใช่
หรือเราจะนั่งรถไปก็ถึงหรือเราจะขึ้น
อืม
BTS ก็ถึงคือมันมีหลายทางที่ถึงนะ
อืม
อ๋อถ้าคุณคิดแบบนี้ก็ง่าย
เพราะฉะนั้นวันนี้คือใช่ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเอาจริงเราไม่ได้ทะเลาะกันแต่เรารับฟังความคิดเห็นกันเพื่อทำให้มันถึงเป้าหมายของเรากันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผมคิดว่าใช้คำว่าเรามีการคือรับฟังไม่พอเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการไม่เห็นด้วยสมมตินะครับเราก็ใช้เสียงส่วนใหญ่เพราะว่าเรามีกัน 4คน
เดี๋ยวก่อนเสียงส่วนใหญ่4 คนเหรอ
ใช่ 4
ใช่
อ๋อไม่ใช่2
คนใช่ครับ
เรามีผู้บริหาร4
คนนี้เหรอ
คนก็คือมีผมแล้วก็คุณพีภรรยาผมแล้วก็คุณเอ็ดดี้
ก็คือ แล้วก็ผมแล้วก็ภรรยาของผมก็คือคุณโบ
คุณโบ
นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งสองท่านเลยครับ
ใช่ครับนั่งอยู่ตรงนี้
ใช่แล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองคนไหนภรรยาของโด
ของผม พี่คุณพีเสื้อชมพูครับคุณ
นี
ค่รับ
พีเสื้อชมพู
อันนี้คบกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
10 กว่าปีแล้ว
โอ้
10 กว่าปี
ค่ะ
คือจริงๆรู้จักกันตั้งแต่ม.1
อ๋อ
เลยนะครับ
เหรอ
ใช่แต่มาเป็นแฟนกันตอนปี 1
รู้จักกันตั้งแต่เขาสูงกว่าพี่อะค่ะ
เหรอ เหรอ
รู้จักกันตั้งแต่ผมเตี้ยกว่าเขาอะ
อ่ะ
เหรอจริงเปล่า
<laughs> ใช่ครับ
และของคุณ
แล้วคุณโบครับก็คือเสื้อดำเสื้อขาวตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
โบเขามาหลอกโบหรือโบไปหลอกเขา
โบไปหลอกเขาค่ะ <laughs> ชอบผู้ชายเรียนเก่งค่ะ
เหรออ๋อโบชอบผู้ชายเรียนเก่งโบเรียนที่ไหนคะ
โบจบ A-BAC ค่ะ
อ๋อโจแต่ชอบผู้ชายเรียนเก่ง
ใช่ค่ะ
ถามจริงๆนะถามโบก่อน ได้ไหมเนี่ยถูกใจไหมตอนนี้ <laughs> ถึงตอนนี้ละ
ถูกใจที่สุดเลยค่ะ
เหรอ ถูกใจที่สุดเลยเหรอ
รู้สึกตัวเองไม่เคยเลือกผิดเลย
โอ้โหแล้วหนูอ่ะ
ค่ะ
ถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณ4 คนร่วมกันขอบคุณมากมากทั้งคู่ขอบคุณมากค่ะทั้งร่วมกันตัดสินใจ
ครับ
ครับ
โดยไม่ทะเลาะกัน
ครับ
ครับ
อุปสรรค ท้อแท้สิ้นหวังไม่ไหวแล้ว มันต้องมีในมนุษย์บ้างในการทำธุรกิจนะฮะ
ครับ
เวลามีสิ่งเหล่านั้นทำไง
ผมว่าเนี่ยคือสิ่งสำคัญเลยเราเป็นจุดเฉือนระหว่างคนที่จะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ได้ เพราะว่า สำหรับผมแล้วปัญหาและอุปสรรคมันเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงมันไม่ได้ไม่ว่าเราจะทำอะไรจริงไหมอาต่อย
จริง
คือ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถจัดการได้คือเราจัดการตัวเองได้ก่อนเราต้องจัดการตัวเองตัวเองในที่นี้สำหรับผมมันคือเรื่องของความคิดนะมันคือการต่อสู้กับตัวเองเพราะถ้าเราต่อสู้กับตัวเองยังไม่รอด
ดี
คุณจะไปต่อสู้กับใครอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นในทุกๆครั้งเวลาเราเจอปัญหาและอุปสรรคสิ่งที่ต้องกลับมาดูก่อนคนแรกคือเรา
ดูตัวเองก่อน
ใช่ว่าเราจะพร้อมจะผ่านในสิ่งเหล่านี้ไปได้ไหม ถ้าใจเรามันได้อะถ้าใจเรามันพร้อมผ่านอะยังไงมันก็ต้องได้ถ้าเราเชื่อว่าเรามุ่งมั่นมากพอความสำเร็จมันต้องเป็นของเราเลยอะต่อย
ใช่ครับ
เฮ้ยดิ
ซึ่งผมมองว่านะครับจริงๆแล้วเวลาในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยหรือแม้แต่ในการทำธุรกิจเนี่ยครับปัญหาหลายๆคนมองปัญหาเป็นปัญหา
เออ
ใช่ไหมครับอาต่อยพอมองเป็นปัญหาเป็นปัญหาปุ๊บมันก็จะเกิดความเครียด
เออ
แล้วก็ทำให้เราเดินต่อหน้าไปไม่ได้แต่จริงๆแล้วนะครับปัญหานะครับเป็นเหมือนแค่สถานการณ์
เออ เออเออ
คำว่าสถานการณ์หมายถึงอะไรหมายความว่ามันมาแล้วมันก็ผ่านไปชีวิตเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าอยู่ดีคือถ้าเราสามารถมองปัญหาเป็นแค่เพียงสถานการณ์ได้เนี่ยเราจะมองถึงสิ่งที่เราต้องทำเพื่อจะก้าวไปข้างหน้าครับมันก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตหนึ่งคนนะเขาก็ต้องมีปัญหาในชีวิตของเขาอะ
และคนที่มันไม่ประสบความสำเร็จเพราะมันหยุดต่างหาก
ใช
ใช่ครั่บใช่ครับ
อันนี้ผมว่ามันสำคัญสุดๆเลย
ใช่ไหม มันไม่เดินต่อ
คือใช้คำว่า คนสำเร็จทุกๆคนไม่ใช่คนที่ไม่เคยผิดพลาดนะ
ใช่
ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว
ถูก
แต่พอล้มแล้วพลาดแล้วคุณลุกได้หรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณลุกได้มากกว่าล้มแค่ครั้งเดียวนั่นก็คือคุณสำเร็จไงแต่คนส่วนใหญ่ก็คือล้มแล้วไม่ลุก
ใช่
คุณอายุ34 สองคนนะ
ครับ
34ครับ
34ครับ
34 ครับ
โอ้โหแต่คุณมีความคิดแบบผู้ใหญ่มากๆเลยอ่ะ
โอ้โหขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จริงๆคุณมีความคิดผู้ใหญ่มากแล้วมันประโยชน์กับท่านผู้ชมนะฮะเขาทำผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าทดแทนอาหารคือกินแทนมื้ออาหารได้จริงๆเลยชื่อว่าเรนาต้าอัลตร้ามี
อัลตร้ามีใช่ครับ
จริงๆนะท่านผู้ชมไอ้ตรงนี้ที่เขาทำตรงนี้ขึ้นมากว่าจะผ่านมาได้มันถึงวันนี้มันแสนจะยากแค้นเหลือเกินแล้วไม่มีพรีเซนเตอร์ไม่อะไรทั้งสิ้น จนกระทั่งวันหนึ่งบริษัทก็ประสบความสำเร็จนะฮะประสบความสำเร็จขนาดไหนรู้ไหมฮะขนาดที่ปัจจุบันนี้เขาจะมีแล้วคนแรกว่า
คนแรก
เป็นคนแรก
ใช่ครับ
เป็นคนแรกและพอเป็นคนแรกของเรนาต้าติดต่อใครครับ
ของเรนาต้าเลย เป็นแบมแบมก็อตเซเว่นครับ
นี่พรีเซนเตอร์คนแรกแบมแบม GOT7 นะครับ
ครับผม
ผมยินดีด้วยกับคุณสองคนจริงๆ
คือ
ผมมีคำถามสุดท้ายแล้วจะถามตรงนี้ ถ้าจะบอกใครสักคนที่นั่งดูรายการอยู่
ครับ
การจะประสบความสำเร็จในชีวิต การจะทำให้ชีวิตตัวเองมีคุณค่า เอาสักข้อเดียวทั้งคู่นะฮะเอาคนละข้อคุณว่าคุณจะบอกอะไรเขาว่าท่านครับจงทำอย่างนี้
เอ็ดดี้บอกก่อนไหม
ได้ครับ <laughs> ก็สำหรับตัวผมนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้คำว่าเป็นคนเตรียมพร้อมในตัวเอง เตรียมพร้อมอยู่เสมอครับเพราะว่าเราไม่รู้ครับว่าโอกาสมันจะมาเมื่อไหร่ครับอาต๋อยคือสิ่งที่น่าเสียดายครับมันไม่ใช่ว่า เราไม่มีโอกาสนะแต่สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดครับคือโอกาสมันมาเคาะอยู่หน้าบ้านสะกิดอยู่ข้างตัวแต่เรากลับไม่พร้อมที่จะรับโอกาสเนี้ยเรากลับแบบไม่มีความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ในการใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์สูงสุดสุดท้ายโอกาสมันก็ผ่านไป
ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับโอกาสเนี่ยผมว่าอยู่ทุกที่เลยแต่เราต้องเตรียมความพร้อมให้ดีและกล้าคว้าโอกาสนั้นแต่แน่นอนครับการเตรียมความพร้อมมันต้องเหนื่อยมากขึ้นจากปกติที่ใช้ชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วแต่ผมเชื่อนะครับว่าเลือกที่จะเหนื่อยนะครับมันดีกว่าเหนื่อยเพราะเลือกไม่ได้ครับ
แต่ถ้าถามผมสำหรับตัวผมเนี่ย
เออ เออ
ผมอยากจะบอกทุกคนว่า คือถ้าเราต้องการชีวิตที่ดี มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ และชีวิตง่ายๆมันก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าจดจำอ่ะต่อย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคือวันนี้คือ
เฮ้ยถามจริงเตรียมกันมาก่อนมาวะ
<laughs> มันก็เป็นเหมือนหลักคิดอะใช่ครับ
อ๋อเหรอ
หลักคิดที่เราแบบยึด
รู้ไหมมันเข้ากับเธอสองคนขนาดไหนรู้ป่ะของเขาพูดว่าไงรู้ป่ะคนเราต้องเตรียมพร้อมเพื่อที่จะได้อะไรมานะของเธอคืออะไรรู้ป่ะคือการที่แม้ไม่พร้อมก็ต้องทำให้ได้
ครับ
เออใช่ใช่ใช่
โอ้โห
มันไม่งั้นแบบชีวิตไม่
เฮ้ย
ใช่ครับใช่ครับ
สนุกใช่ไหมอาต่อยมันไม่มีอะไรน่าจดจำ
ท่านจงจดจำไว้เลยคนสองคนนี้ท่านจงจดจำไว้เลยจำวินโดว์ไว้จำเอ็ดดี้ไว้เพราะเขามาบอกอะไร เขามาบอกเขาเอากุญแจไขประตูแห่งความสำเร็จในชีวิตให้กับท่าน ท่านลองดูสิครับเขาอายุแค่นี้34เขาทำได้ขนาดนี้อย่างนี้แล้วเป็นเรานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามเราจะทำไม่ได้ได้ยังไงใช้สองสูตรนี้ฮะง่ายๆเตรียมตัวให้พร้อม สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง มันมารอเคาะหน้าบ้านแล้วต้องเปิดแล้วเอามันเข้ามาให้ได้แล้วข้อ2แม้นไม่พร้อมก็จงทำให้พร้อมให้ได้ แล้วมันจะไปพลาดตรงไหนมันจะไปพลาดได้ไงวินโดว์เอ็ดดี้ครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณวินโดว์และภรรยาและคุณเอ็ดดี้และภรรยา
ขอบคุณครับอาต๋อย
ขอบคุณนะครับแล้ววันนี้เราก็มีเรนาต้าอัลตร้ามีนะครับจากทางเรนาต้านะครับที่อยากจะมอบให้อาต่อยและรายการ Today Show ด้วยครับ
ครับผมซึ่ง Reata Ultra Me นั้นนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารเราสามารถทานแทนข้าวได้1มื้อเลยแต่มื้อนั้นไม่ใช่มื้อธรรมดานะครับเป็นมื้อคุณภาพเพราะครบถ้วนด้วยสารอาหารทั้งหมด5หมวดหมู่ในสัดส่วนและปริมาณที่ถูกต้องออกแบบโดยนักโภชนาการภายใต้คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญนะครับ Reata Ultra Me นั้นเป็นอาหารโปรตีนสูงไขมันต่ำและที่สำคัญแคลอรี่ต่ำด้วยครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับเฉพาะรายการ Today Show ในวันนี้เลยนะครับเรามีเซตพิเศษให้กับทุกคนได้ลองครับซื้อ3แถม2ไปเลยนะครับไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนจากราคาเต็ม 6,000 บาทนะครับเอาไปเลยเพียงแค่ 1,640 บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 027933993 หรือ add ไลน์ renata.official ครับ
เดลต้าอัลตร้ามี
อาหารดีๆที่คุณดื่มได้ครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณคุณสองคนจริงๆ
ครับผม ขอบคุณมาก
ผมคิดว่าความสำเร็จจริงๆนะฮะมันอยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรแล้วเราคิดอะไรเชื่อผมนะฮะไอ้สามอย่างเนี้ย ไม่ว่าท่านจะคิด จะพูดหรือจะทำเริ่มได้เดี๋ยวนี้ครับ แต่เริ่มอันไหนก่อน และต้องทำ active ยังไงแต่ไม่ใช่รอเมื่อฟ้าใส รอเมื่อทุกอย่างมันครบถ้วน
ครับ
แล้วถึงจะเริ่มมันไม่มีวันครบถ้วนสัก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทีเดียว วันนี้เวลารายการเราก็หมดลงไปแล้วเอาสิ่งดีๆมามอบให้ตรงนี้นะครับแล้วก็สองภรรยาก็นั่งยิ้มไม่หุบเลยนะทั้งคู่นะยิ้มชื่นอยู่ตรงนั้นขอบคุณมากๆนะคะหนูขอบคุณจริงๆขอบคุณทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมรายการเรามาโดยตลอดลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ